สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม วันนี้พาพี่น้องมายังทุ่งนา มาแต่เช้าครับ วันนี้มาแต่ตี 5 แล้วล่ะ แต่ว่าผมเพิ่งมาทำ <laughs> ถ่ายคลิปตอนสายๆ มามัดข้าวครับ นี่ตอกผมมา เอามา 200 มัดไปแล้ว 100 หนึ่ง กะมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่เท่าไหร่ 24 บ่ 24 เนาะ 24 ครับ เดือนเมษา หลังสงกรานต์ครับ เกี่ยวข้าวนาปรังครับผม เกี่ยวแล้วล่ะ เกี่ยวแล้วเมื่อวาน ก็มามัดส่วนเทือน มามัดส่วนที่เฮาเกี่ยวกันได้หลายมื้อแล้วนะครับเนาะ ข้าวก็เริ่มแห้งแล้ว ฝนมันสิตก ทำท่าสิตกมื้อนี้ก็ว่ามีฝนแบบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ นาด้วงครับ มัดข้าวกันครับ เขาเลยเกี่ยวไว้ครับ ว่าสิใส่รถเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ย ที่แรกสูบน้ำบอกแล้วครับ แต่มาว่าหญ้ามันก็เยอะเนาะ ทั้งดินมันโลมครับ เลยตัดสินใจว่าใช้คนเกี่ยว เอาพี่น้องเขานี่แหละครับ เกี่ยวมาเกี่ยวพี่ๆ น้องๆ ที่บ้านนี่แหละครับ มาเกี่ยวตั้งย้ายมานั่นแหละครับ มาเกี่ยวนำกันครับ ซอยกันแล้วล่ะครับ อันนี้มามัดข้าวพี่น้อง เตรียมตอกครับ ของตอกต้องแช่น้ำมาแล้วนะครับเนี่ย ผมใส่น้ำมาแล้ว ว่า ผิดทางบ่ มันเป็นจังได๋ ใส่เอวครับ ใส่เอว ใส่ถุงมือครับ ใส่ถุงมือหน่อย ข้าวนาปรังครับผม <coughs> เสียงรู้สึกว่าจะแหบๆ กินน้ำเย็นเยอะครับ ดึงตอกมาพี่น้อง ดึงตอกมาครับ แล้วรวบ เอาอย่างซี่ครับ รวบมัดข้าวเข้ามา แล้วยกขึ้นมานิดครับ จับไว้ครับ ตัวหนึ่งเหยียบครับ เหยียบแล้วดึง เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ วางไว้ครับ หญ้าหลายๆ พี่น้อง อันนี้ใส่รถเกี่ยวก็กลัวจะบ่คุ้มครับ <laughs> ลม ที่แรกก็ว่าจะเอารถเกี่ยวนั่นแหละ ทีนี้มันลม ปีกายสำบายแน่พี่น้อง เอารถลงเกี่ยวได้อยู่ครับ ปีนี้รู้สึกว่า <laughs> น้ำจะเยอะ น้ำเยอะเลยเกี่ยวบ่ได้ครับ ดึงใส่เข้าก็ได้ครับ แบบที่สองนะ มีทั้งแบบเหยียบและดึงใส่เข้าครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ อาจจะมากู้ข้าวอีก หรือว่าอาจจะมาขนข้าว จั่งเบิ่งกันอีกรอบครับผมว่าจะมาทำอะไรเนาะ แต่ว่าสายๆ มื้อนี้สิมาหาข้าวโพดครับ แล้วก็สิมาเก็บข้าวท่อนนำเนาะ พวกกับบ้านแล้วดอกพี่น้อง โยไวมา มัดข้าวมาเกี่ยวข้าวก่อนครับผม ลาพี่น้องแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธ